สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ วันนี้ผมมาแนวแปลกไหมวันนี้คือหมวกผมหายไป คือเสื้อตัวนี้เนี่ยมันมีฮู้ดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆมันมีฮู้ด แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยฮู้ดมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเราก็สามารถที่จะดึงฮู้ดมาใส่อยู่ข้างบนศีรษะของตัวเองได้นะฮะ ก็ลองดูแบบบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างวันนี้เสื้อมาริโอใครเคยเล่นมาริโอเก็บเหรียญบ้างมีไหมฮะเล่นมาริโอเก็บเหรียญกันอยู่หรือเปล่า มาสโลแกนห้องเราเรามาเข้าเพลงนี้ดีกว่าเพลงนี้วันนี้ก็ เป็นเพลงที่ ไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นเพลงเก่าแก่อมตะยังไม่อมตะขนาดนั้นนะคะยังนะฮะ แต่ก็เป็นเพลงที่นานอยู่บ้างแหละแต่ผมว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเนื้อเพลงที่มีความหมายแล้วก็เป็นเพลงที่ผมชอบมาก ผมมักจะชอบทุกเพลงที่ผมนำมาร้องนะครับดังนั้นสโลแกนห้องเรานะฮะท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับท่านใดร้องได้ร้องนำผมและเพื่อนๆไปเลยท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็มาอยู่รวมกับ JC ตรงนี้แล้วตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ ท่านใดได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะคะท่านใดไม่ได้ทั้งเพลงผมขอท่อนฮุกเหมือนเดิมโอเคนะครับ intro มาผมว่าหลายท่านร้องได้จำได้แน่นอนนะคะเพลงนี้มีความหมายมากแล้วก็เนื้อเพลงไพเราะมากแล้วก็มีความเป็นอมตะในเนื้อเพลงมากฝันมีชีวิตของอลิสมันพงษ์เรืองรองครับ โลกเราที่เมียนหมุนอยู่ ล้วนมีเกิดแก่เจ็บตาย แพ้ตัวแพ้ใจไม่ได้ แม้ร่างกายมาไม่เต็ม หัวใจรับเลือดแดงสู หายใจไม่ขาดตอน เนื้อตัวผิวกายที่อ่อน ร้อนเย็นเจ็บเศร้าเป็น อยากจะเห็นคนอยากตะโกนร้องเพลงอยากฟังเสียงตัวเองอยากจะวิ่งอยากเดินอยากจะมีสองมือไว้คอยสร้างสิ่งฝัน แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้อีกไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีเสียง หากชีวิตนั้นเลือกในที่เกิ ด ทุกคนเกิดมา อยากพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคนที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคนโทใครกำหนดมา แม้มีไม่เท่าคนอื่น ขาไม่อาจยืนมือชูไม่ไหว หรือตาที่ปิดหูฟังไม่ได้ ก็มีความหมายคำว่าคน แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้อีก ไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีเสียง หากชีวิตนั้นเลือกในที่เกิด ทุกคนเกิดมา อาจพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคนที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคนโทใครกำหนดมา แม้มีไม่เท่าคนอื่น ขาไม่อาจยืนมือชูไม่ไหว หรือตาที่ปิดหูฟังไม่ได้ ไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นภาระสังคม อยากจะเห็นคน อยากตะโกนร้องเพลง อยากฟังเสียงตัวเอง อยากจะวิ่ง อยากเดิน อยากจะมีสองมือ ไว้คอยสร้างสิ่งฝัน แต่ยังแข็งขัน ยืนยันสู้อีก ไม่ได้หลีกไกล จะฝันแม้แค่มีเสียง หากชีวิตนั้นเลือกในที่เกิด ทุกคนเกิดมา อยากพร้อมมีครบกาย แต่ในทางของคนตรงข้ามกัน แต่ละคนที่เป็นใครให้เป็น แต่ละคนโทใครกำหนดมา เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความไพเราะของเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็มีความหมายในเนื้อเพลงด้วยนะคะ อยากจะให้เป็นเพลงที่เป็นกำลังใจของใครหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวดึงไมค์ทำไมไม่ดึงไมค์ลงมาตลอดเวลาเลยคะ เพื่อนๆก็เห็นหน้าผมได้ไม่เต็มสักที ไมค์ก็ขวางหน้าขวางตาขวางปากขวางจมูกขวางไปทั่วแหละ จริงๆแล้วก็คือผมเป็นผู้ชายขี้อายคนหนึ่ง เป็นคนที่ขี้อายครับ เป็นผู้ชายที่ ละมุนละไมอ่อนโยนอ่อนไหวขี้อายใจบาง คือเพลงนี้เนี่ยนะครับอยากจะให้เป็น กำลังใจของใครหลายๆคนที่วันนี้ชีวิตเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ วันนี้ชีวิตเราอาจจะไม่ใช่ 100% เหมือนกับคนอื่นๆที่เราเห็นชีวิตเขา แต่ให้รู้เถอะครับว่าฝันของเรามันมีชีวิตนะ ทุกท่านฟังผมอยู่วันนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยเคยเป็นบุคคลกึ่งพิการนะคะ เคยมาแล้วนะครับ การที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ร้องเพลงได้วันนี้ ผมเคยผ่านจุดที่หูของผมไม่ได้ยิน หูข้างหนึ่งไม่ได้ยินเลย และหูอีกข้างหนึ่งได้ยินเพียงเล็กน้อยไม่ถึง 60% ผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ผมเคยเป็นผู้ที่เสียการใช้งานแขนด้านขวาข้างนี้มาแล้วครับ ผมเคยเป็นคนที่ไม่สามารถเปล่งเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงตัวเองได้ อย่าว่าแต่ร้องเพลงเลยคุณแค่พูดยังพูดไม่ได้เลยเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วค่ะ จุดที่ทำให้ผมไม่สามารถพูดและสามารถเปล่งเสียงออกมาได้ เพราะว่าเริ่มจากวันที่หูของผมเสียการใช้งานก็คือเสียการได้ยินนั่นเองค่ะ ผมใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเอง รักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมายืนวันนี้ แขนขวาของผมที่เคยทำได้เพียงแค่ทิ้งตัวลงไป ให้รู้ว่ามีแขน แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับแขนได้ เพียงแค่แกว่งไปแกว่งมาเหมือนไอ้ตัวอะไรสักอย่างในไลฟ์สด TikTok ที่มันแกว่งแขนได้แต่ยกแขนขึ้นมาไม่ได้ ผมเคยผ่านจุดนั้น และสิ่งที่ทำให้ผมกลับมายกแขนและใช้แขนได้ จนถึงสามารถเป็นหนึ่งในคนที่เล่นบอดี้เวทได้ เพราะว่า ใจผมบอกกับตัวผมว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ ผมไม่ยอมแพ้ ในวันที่หูผมไม่ได้ยิน ในวันที่ผมเสียการได้ยิน ผมบอกกับตัวเองว่า สักวันหนึ่งเราต้องกลับมาได้ยินอีกครั้งหนึ่ง
ในวันที่แขนขวาผม ที่ผมตักข้าวกินมาตลอดชีวิต เขียนหนังสือมาตลอดชีวิต ใช้งานไม่ได้ และต้องหันไปใช้แขนซ้ายในการตักข้าวกิน ข้าวหกระเนระนาดคนรอบข้างก็ไม่ด่าว่าผมก็ถือว่าบุญเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนั้น วันนั้นผมบอกกับตัวเองเลยว่า เราต้องเอาแขนขวาของเรากลับคืนมาให้ได้ ผมใช้เวลารักษาตัวอยู่ ก็เกิน 5 ปีเหมือนกันนะครับ ผมใช้เวลารักษาการได้ยินนานเกินกว่า 5 ปี วันนี้ผมได้ยินก็ยังไม่ 100% แต่อย่างน้อยผมดีใจที่ผมได้ยิน และเมื่อผมได้ยินผมสามารถกลับมาพูดได้ เมื่อผมสามารถกลับมาพูดได้ ผมสามารถกลับมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างคือก้าวเดินแห่งการต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านรู้ว่า แค่ใจเราสู้ สู้เว้ย ทุกอย่างผ่านได้ครับ ผมอยากจะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม ผมกำลังจะทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง คือไม่อยากให้รกในช่องนี้ แต่ผมกำลังจะทำช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง ช่องนั้นจะเป็นช่องที่ เขาเรียกว่าเป็นการเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิต เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีในเรื่องราวนั้น แล้วก็ต่อยอดแล้วก็พัฒนาชีวิตเพิ่มในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ประสบการณ์เราอาจจะมีความตรงกัน ผมไม่ใช่คนที่เก่ง ผมไม่ใช่คนที่เรียกว่าตัวเองแบบเลิศหรูอลังการอะไรมากมาย แต่ผมเชื่อว่าประสบการณ์ตรงเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้เข้ามาฟัง ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วเมื่อผมทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาช่องมาห้อยเอาไว้ให้ทุกท่านเนี่ยที่อยู่ตรงนี้กับผม ทั้งหมดก็คือ 500 กว่าคนเนี่ย 500 กว่าท่านครอบครัว JC ตรงนี้ เข้าไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องที่ 2 ของผมด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์แล้วนะ ประชาสัมพันธ์แล้วนะ แล้วก็ขอแรงในการติดตาม เดี๋ยวมาห้อยช่องเมื่อไหร่อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็ขอฝากเพลงนี้ไว้เป็นความสุขนะครับ เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะ อย่าลืมนะครับ สู้โว้ย สู้สิครับ แล้วทุกอย่างเราจะชนะเชื่อผมเถอะ ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ ขอบคุณท่านที่ให้ทิปหน้าช่องตามเลขที่บัญชีที่อยู่ใต้ชื่อช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์คลิปแชร์เพลง ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบ กดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบ ให้เป็นสีดำเบาๆ 1 ครั้งพอนะครับ อย่ากด 2 ครั้งนะครับ กด 1 ครั้งพอนะฮะ ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำนะครับ ทุกยอดวิวของท่านไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อย หรือหลายเพลงไปถึงหลักพัน ทุกยอดวิวที่ท่านกดฟังเพลงของผม ทุกยอดวิวมีคุณค่าต่อผม และมีความสำคัญมีความไม่ผิดไม่ใช่ JC สิ ถ้าไม่ผิดคุณเข้าผิดห้องแล้ว ผมพูดผิดทุกวัน ทุกยอดวิวของท่านคือแรงผลักดันในการสนับสนุนและ support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ให้เดินก้าวไปข้างหน้าและทำสิ่งที่ดีกว่าในวันนี้เสมอครับ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ อยู่กันกับผมตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงคลิปนี้ ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ เป็นครอบครัว JC กันมาตั้งเนิ่นนานแล้ว และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ในวันนี้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัว JC ด้วยกันยินดีต้อนรับ และเข้ามาอยู่ในครอบครัว JC ด้วยกัน JC จาขอบตรงนี้บ้านหลังนี้ที่แสนอบอุ่นและยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวันทุกเวลาครับ ขอขอบคุณทุกการอุปการะคุณจากทุกท่านมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ทำให้กับผมในทุกช่องทางขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะครับ ผมประชาสัมพันธ์ช่อง 2 ไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาห้อยให้นะคะ ขอขอบคุณที่ทุกท่านครอบครัว JC พี่ป้าน้าอาพ่อแม่เพื่อนพี่น้องทุกคนที่อยู่ในครอบครัว JC ตรงนี้ ขอบคุณที่ให้การ support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ตลอดมานะครับ ขอให้ support กันและกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณทุกการ support จากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ ช่วยสนับสนุนผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วยสนับสนุน support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีคุณค่า แล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมได้ไหมคะ ขอให้ความสุขอยู่กับทุกท่านในทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ Happiness be with you นะคะ Be healthy นะ สุขภาพแข็งแรงสดใสยิ้มแย้มทุกคนนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาช่อง 2 มาห้อยไว้ให้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เห็นลิงก์ช่อง 2 เมื่อไหร่อย่าลืมกดติดตามนะครับ บ๊ายบายนะครับ See you นะ See you again next song นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ Happy นะ